สวัสดีครับผม พบกับบ่าวจิอีสานใต้ Channel ครับ วันนี้ก็มีคลิปจาก FC นะครับ ต้องขอบคุณด้วยนะครับ ที่ส่งคลิปดีๆ มาให้ครับผม น้ำท่วมนะครับ ทางรถไฟตั้งแต่อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ ถึงอำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นระยะทางประมาณเกือบ 20 กิโลนะครับ ดูระดับน้ำครับผม ไม่ต่ำกว่า 3-4 เมตรครับ ท่วมถึงรางรถไฟเลยนะครับ นี่ครับ น้ำก็ขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับผม เพราะน้ำห้วยทับทันก็ดันขึ้นมาหาทางรถไฟ มาทางสำโรงทาบ ห้วยทับทันก็น้ำท่วมเหมือนกันครับ ดูครับ ดูน้ำระหว่างสองข้างทางรถไฟนะครับ บางจุดก็ท่วมทั้งสองรางสองฝั่งเลยนะครับ ก็แต่สามารถรถไฟก็ยังวิ่งได้ปกตินะครับผม แต่ไม่ได้ใช้ความเร็วมากจนเกินไปนะครับ ดูครับผม เส้นทางกับบางจุดก็มีถนนมันเซาะนะครับ น้ำเซาะถนน เซาะรางรถไฟ เซาะด้านล่างครับ นี่ครับ อันนี้ก็ครึ่งทางแล้วนะครับผม ก็จะเข้าเขตอำเภอห้วยทับทัน ผ่านลำห้วยทับทันนะครับ ดูครับ สภาพของข้างทางก็จะเป็นป่านะครับ เป็นป่า เป็นนาข้าวนะครับผม ปีนี้หนักครับผม หนักกว่าปี 56 ก็เดี๋ยวครับพี่น้อง FC ไปชมกันเลยครับ ไปเรื่อยๆ ครับผม ดูนะครับว่าน้ำไหลเชี่ยวขนาดไหนครับ นี่ครับ อันนี้คือเป็นสะพานไม้ข้ามนะครับ นี่ครับ เป็นคลองข้างล่างนะครับ แต่ละจุดนี้หวาดเสียวมากครับผม นี่คือพิษของพายุโนรูนะครับ ฝนตกแค่ไม่กี่วัน ระดับน้ำขึ้นสูงมากนะครับผม ครับ ท่วมหนักมากเลยครับ แต่ละจุดนะครับ ตรงนี้จะเป็นทางข้ามนะครับ ระหว่างหมู่บ้านก็จะเป็นตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ ติ๊งหนอง ตัวกั้นนะครับ ก็จะท่วมหมดเลยครับ ตรงนี้จะเป็นแอ่งนะครับผม จะเข้าใกล้อำเภอห้วยทับทันไปเรื่อยๆ นะครับ ชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ